สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้คนอีสาน YouTube สิพาพ่อแม่พี่น้องไปชมเกี่ยวกับบอนสี ซึ่ง สถานที่ถ่ายทำนี่ก็คือบ้านของน้องสาวผมเองนะครับ ซึ่งเพิ่นชอบปลูกบอนสี ผมก็เห็นว่า มันมีความสวยงาม พอสมควร ก็เลยสิมาถ่ายทำเกี่ยวกับบอนสีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งส่วนตัวผมนี่ผมบ่รู้เรื่องบอนสีดอกครับ เรื่องให้ปลูกบอนสีเล่นบอนสีนี่ ผมบ่ชอบนะครับ แต่ว่าเห็นว่าสวยงามดีก็เลยสิมาทำคลิป เกี่ยวกับบอนสีให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ตามคนอีสาน YouTube มาเบิ่งบอนสีนำกันเด้อและอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดถูกใจ กดติดตามคนอีสาน YouTube ในเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้อง ได้มาจากไหนก็แลกกันหรือว่าซื้อมา
แลกแน่ซื้อแน่
อ๋อแลกแน่ก็ซื้อแน่
เออ อัน นี้ก็แลกอันนี้ก็แลก อันนี้ซื้อ อันนี้ซื้อ อันนี้แลก
แล้วตัวไหนที่ราคาแพง
แพงที่สุดน่ะ
ราคา ก็แพงสุดอันไหน
แพงสุดก็แลกเขาคือเก่า
ว่า อันที่แพงสุดทีนี้ก็คือชายชลเนาะ
แย่ เออ เออเราซื้อมา700แต่ว่าเราอยากได้ต้นนี้บ่ทันได้มีลูกอยู่
อืม
นี่เราต้องการต้นนี้
ใช่
นี่เราต้องการต้นนี้แต่ว่ามีลูกเฮ็ดจังไดนี่
ลูกกับลูกไปไหน อ๋อ
ฮะ
มาก็หมายถึงว่าเป็นหลอดเตี่ย
เป็นลูกออกมาแล้วมีเบี้ยลูกออกมาจังซี่เพิ่นจังเอาบัดนี้มันบอกแค่เทื่อ
โอ้ อืม โอ้
เราว่าคันมันบอกลูกให้จักเทื่อมันออกลูกเพิ่นก็สิขอลูกมันคืน
อืม แต่อันนี้ยังก็ที่เพิ่นเอามาแลก
บางพลีเพิ่นอยากได้บางพลี
โอ้บางพลี
เออ
ว่าเพิ่นเอาชายชลมาแลกบางพลี
เออ
โอ้อันนี้บางพลีดิ อันนี้ก็งาม
อันนี้ม่วงมงคลมีลูกสามต้นแล้ว
มงคล อืม มงคลอันนี้ชายชล
ชายชลมีลูกต้นหนึ่ง
เริ่ม
อันไกลทองนี่ก็มีลูกต้นหนึ่งนี่
อืม
หมู่เขาก็อยากแลกแล้วนี่ต้นนี้
อืม
อันนี้คือกันบ่ออกลูกเด้ของไอ้แตงก็บ่ออกลูกของยายพินก็บ่ออกลูกของยายเลิศยายน้อยบ่ออกลูกจักนี่
อืม เต
ต้นนี้ต้นของใส่ผ้าอย่างเดียวยายวันกับผ้าขายได้มั้งหั่น
อืม
บ่ออกลูก
หัวมัน ก็หัวมันบ่ทันแข็งแรงละมั้ง
ต้นใหญ่จนดอกแล้ว
เต
ก็บ่ออกของเยา
อ๋ออ๋อ
แย่นั่นใหญ่
อืม
ต้นใหญ่บักสูง อันนี้งามมาเจอที่หงเหินเนี่ย
อืมอืม อันใดก็ของเพิ่นก็จำบ่ได้ว่า โอ้เนี่ยอันนี้ของเหินโอ้งามดีเว้ย เป็นแต้มเป็น มันเป็นแต้มเป็นแต้มของเหิน อันนี้มันคล้ายๆอันนี้ยังก็
ถ่ายของสุวรรณบ่
บ่นี่ไหม
นี่
คล้ายๆว่าทำเนี่ย
คล้ายๆกันพุ่นอ่ะ
คล้ายๆยังกินนรีหรือยังที่ว่า
กินนารีนะ
แต่อันนี้ยังก็
อันนี้เงากวนอู
โอ้เงากวนอู
คนละอย่างอยู่
มันมีเงากวนอูคล้ายๆกันห้องเฮ้า ห้องเฮ้าแล้วก็ปีกกินรีเนาะ เดี๋ยวแป๊บเดียวขึ้นข้างเทิง
อีแตงเขาอัน เลี้ยงบ่รอดเขาเลยมาฝากเลี้ยงรอดเขาเลยฝากเลี้ยงอันนี้
ใส่อันนี้ก็
นี่เขาเลี้ยงบ่รอดพญาพันวัง
ยังก็ พญาพันวัง
เออ
อันนี้ก็ยังก็ลืม
รวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้า
ไม่มงคล
เป็นไงมงคล
เออ
แล้วนี่ล่ะ
พระพันวษา
พระพันวษา
เออพระพันวษา
อ๋อพระพันวษา อันไหนอีกอันไหนอีก
อันพวกนี้มันหน่อยเบิ่งยาก
เบิ่งยากดิ
เออ
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ไอ้
มันยัง
อหย่างว่าแต่
คล้ายๆหกหลงไหมใส่บอกดู ทั้งแม่ทั้งลูก
ลืมซื้อมาแต่ง
ทั้งแม่ทั้งลูกเพิ่นปลูกบอนอ่ะ
วิ่งวิ่งนะ
จำได้บ่
อะไรแล้วหนุมาน
ฮะ
นะแม่นบ่
หนุมานออกศึก
โอ้อันนี้เตี้ยอันนี้เตี้ยหนุมานออกศึก
เออ
อ๋อ แล้วเนี่ย
อันนี้ จอมทัพ
จอมทัพ โอ้หน้าตาจอมทัพเป็นสิเอง
เออ
มีแต่งามๆนี่
อันนี้ชายชนกำลังแต้มนี่
อันนี้ชายชนเนี่ยอันนี้เดี๋ยว
ชายชน
กำลังแต้ม ชายชน
บ่ฮู้หมดดอก
ชายชนนี่ครับ อันนี้คือชายชน ชายชน
ไก่สงวนนี่เด้ใครสนใจบ่นี่ไก่สงวนนี่
ไก่สงวนตัวนั้นเด้
เออไก่สงวนนี่
อ๋อไก่สงวน ไก่สงวนสวยสวย
เออไก่สงวน
ไก่สงวน
ไม่ใช่ไก่สงวน
นี่ ไก่สงวน
นี่
อันนี้
คุณยายก็มาส่อง
สีบุรีรัมย์สีบุรีรัมย์งาม
นี่เด
อันนี้สีบุรีรัมย์
อันนี้เดสีบุรีรัมย์
เอออันนี้เขาแลกมาบ่ฮู้ชื่อ
เตี้ย
ว่าชื่อหยังเออ
อ๋ออันนี้บ่ฮู้ชื่อเตี้ย
ตั้งให้แน่ เออยายพิษเอามาแลก
อ๋อ
เออสีอันนี้สีบุรีรัมย์
ไก่สงวน
อันนี้กุมภกัน
นี่เด็ก กรมประกัน
กุมภกันยักษ์เออมีหูไตใบพร้อมนี่นะหูไตใบ
ใส่ โอ้นี่เด้
เออมีหูไตใบ
ขั้นกรมประกันมันสิมีหัวสินบ่
เออยักษ์ยักษ์
อ๋อเดี๋ยว อันนี้คือกุมภกัน
เออ
เดี๋ยว
มีหูไตใบ
ใช่ล่ะ โอ้นี่ มีหู
มีอหย่าง
มีหูอยู่ใต้ใบ
อันนี้
อันนี้คือกุมภกัน
เอออันนี้ สกานิมิตอันนี้
อะไรก็
อันนี้สกานิมิต
สกัดนิมิต
เออสกานิมิตมีหูใต้ใบคือกันเนี่ย
หมอก หมอกลบหมอก
มีหูใต้ใบคือกัน
เอา พวกนี้เขาจะมีหัวแต่ใบติ
ในหู นี่เออยักษ์ยักษ์พวกยักษ์ทั้งหลาย
โอ้ ตระกูลยาก <laughs> ไม่
เออมีหูใต้ใบ
ก็เพิ่งสังเกตเบิ่งไง
นี่ นี่
เออ
นี่
เห็นว่าชัด
เออ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้หงสุวรรณนี่ดิเอออันนี้
ของสุวรรณนี่ โอ้ย
หงสุวรรณน้อยโยอันนี้
ส้มของนี่เดียว
หงสุวรรณเออ
ส้มของสุวรรณ
เออนี่ล่ะหงสุวรรณหกหลง
อันนี้หกลง
เออหกหลงนี่นี่นี่
โอ้สวย
นี่
สวยสวย
หกหลง
อันนี้ก็
ม่วงมงคลม่วงมงคลอันนี้
อันนี้ตีอันนี้มงคล
เออสีม่วงสวยใครสนใจ
สวย แล้วเนี่ย
ชายชน
โอ้อันนี้ชายชน
คือกันเออ อ้าวเด็กหน่อยได้มาเด็ดเหรียญชายชนมาเนี่ย ชายชน
ชายชน
เออ
โอ้เลยเขาเริ่มแต้มสีแล้วเนาะ
เออเริ่มแต้มสีแล้ว
เราอันนี้เนี่ย
ไกลทอง
ฮะ
ไกลทองเออ
ไกรทอง
เออไกลทองเนี่ย
นี่เด็กไกรทอง
เออสวยไกลทอง
โอ้สวยสวยสวย
ไกลทอง
อันนี้เขายิกยิกเนี่ย
อืม
ก็ไอ้รูปทรงเขาเป็นสีดิ
เออรูปทรงเขาลักษณะนั้น
แล้วเนี่ย
ไอ้นี่พญาขอม
พญาขอม
อืม
เนี่ย
อันนี้ นี่อย่างวะ นาลายนาลาย นาลายอย่างวะ
ยัง
เฮ้ยนาลาย นาลายอย่างเนาะเพิ่นบอกอยู่
นาไล่นาไล่ดิ ลาลานี่ละอัน
มันพระนารายณ์นี่นารายณ์เนี่ย
นี่
อันนี้ อันยายแดงว่าอันกินนารีมันแม่นบ่
โอ้พรัก กินนารี
เออ เออ
กสิแมนละมั้ง
เออ อันนี้นารายณ์อีหยังดอกลืมชื่อแล้วนี่
อันนี้ ก็สิแมนหรอกกินนารี
เออ เออ เออ
กินนารีกับฮอกไอ้ฮอกเฮามันอันเดียวกันบ่มันคือกันบ่ ของเฮาคล้ายๆกันเด้อ
เอออีแสงว่าอันเบิ่งในโทรศัพท์ว่าห้องไห้ห้องเฮานี่
ของเฮาติ
เออน่าสิเป็นห้องเฮาอีแสงว่า เออ
คือคันบอกห้องเฮาก็กินนารีเนาะ
ยายแดงว่าอั่นกินนารีแต่ว่าอั่นอีแสงเบิ่งในโทรศัพท์มันเป็นห้อง
นี่อันนี้ล่ะ
เออ
อิหยัง จงอางบ่
บ่แม่น
หรือว่าแก้วน้ำมา
เออ เออแก้วนามานี่
อันนี้แก้วอันนี้แก้วน้ำมานี่
เออ แก้วนามาอันนี้เบิดแล้ว
แก้วน้ำมา
อืม
แล้วนี่ล่ะ
ไป นี่ อหยังอันฤาษีฤาษีแม่อาทิตย์
ก็เอิ้นหยัง โนดฤาษีติ
ใบฤาษีหังว่าใบฤาษีมันบอก
ใบฤาษี
เออ
น้องมันปลูกไว้หลายไว้ปลูกไว้ข้างบ้าน
อันนี้ก็บอนอหย่างแบล็กเมจิก
Black Black Magic
เออ
Black Magic
ดำดำเนี่ย
บอน Black Magic เราโยคาผู้นี้ยัง
ไหน
พูดละ
อ๋ออันนั้นน่ะ ห่อเงินตัวนั้นน่ะ
บอนี่แม่นไหม
ไหน
สีแดงๆไหม
เนี่ย
เออได้ละ
โอ้ ครับ เออ เนี่ย ทับทิมชมพูบ่อหย่าง
ฮะ
ชมพูเม็ดแดงเนี่ยทับทิมชมพูเม็ดแดงเนี่ย เม็ดแดงเม็ดเล็ก
ทับทิมชมพู
เออเม็ดแดง เม็ดเล็กเม็ดเล็กเออ
อ๋อ อ๋อ
ระวังสละหมดแล้ว
คาวากระปุกต้นสมพอดี สมพอดี
<laughs>
อันพูดละขาวๆไอ้ใบไงไหม
ไหน นั่นน่ะ
อืม
แต่ว่าห่อเงินมัน
อ๋อห่อเงิน
เป็นล่าน่ะมันเลยบ่สวยรอบนี้
ห่อเงินกับถุงเงินมันอันเดียวกันปะ
เออถุงเงินนั่นแหละ
เราไอ้แดงๆสีชมพูข้างๆอ๋ออันนั้นไก่สงวนติ
ไก่สงวนตัวนั้นน่ะ เออ
อ๋ออันเดียวเอาลงดินแล้ว
เออ
อืม
เอาลงเบิ่งแย่มันสูญพันธุ์
ก็งามดีเลยนะ
เออ
งามดี
บัดหามีผู้ใดมาขอซื้อให้มันเหลือต้นนั้น
อืม เอาไว้พัน
เออ
โอ้แม่งผีเสื้อ
ใต้เปลดูลูก ใบมันงามทิศ
อืม
แดงแจ๊ด
อืม
ยายเมื่อกี้พี่ฟ้าไปไหน
ไปฉีดวัคซีนอยู่ อืม ไอ้ต้องกวักคอกวักคอ หน้าตาเป็นสีเป็นไง กวักคอ กวักคอ